โอเควันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
E pra começar o final de semana, nós traz vou ter que tá.
ตอนนั้นที่คุยกันไว้ก็คือว่าจะเก็บตรงตุยๆตอนนั้นเติมมานานหรือยังนะครับโทษที
อ่าสี่ปีค่ะ
สี่ปีเนาะที่เป็นกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอเคถูกเนาะพอเราเก็บทรงเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเนื้อตรงกลางเนี่ยมันดูดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือตัว
ค่ะ
curve ครับของกระจับเนี่ยผมจำให้ใกล้เคียงกันก็จริงแหละแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยมันจะแอบบางกว่าข้างขวาหน่อยนึงเพราะว่าปากเดิมเราหนาไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้พอพอจำได้อยู่เนาะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะจำได้
นะครับแล้วก็เออถ้าเราสามารถบีบไล่ตัวสารเหลวที่ฉีดออกมาแล้วเนี่ยแล้วมันแบนขึ้นหรือว่ามันไม่ได้ตุยเท่าเก่าได้ก็น่าจะดีครับงั้นเดี๋ยวหมอดูแลให้ละกันขอบคุณมากๆเลยนะยินดีเลยครับยินดี
ได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ตึงไปทั้งหน้า
ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สน